สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจินดามาชวนทำวุ้นแดงทับทิมสาคูมะพร้าวอ่อน เมนูขนมไทยแสนอร่อย ทำง่าย ทำกินอร่อย ทำขายกำไรงาม วันนี้ครูนำเคล็ดลับ ต้มวุ้นอย่างไรให้ไม่คายน้ำ ต้มสาคูให้สุกไว สุกใส ไม่เป็นตากบ ไม่เปลืองไฟมาฝากด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมและลงมือทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกมาทำวุ้นแดงทับทิมกันก่อนนะ ส่วนผสมของวุ้นแดงทับทิมตัวแรกเลยคือผงวุ้น 1 ช้อนโต๊ะบวก 1 ช้อนชา ก็คือ 1 ช้อนโต๊ะกับ 1 ช้อนชานะคะ ครูใช้ผงวุ้นแบบแข็งเร็วพิเศษ AA ตราแม่ของสุดสาครค่ะ น้ำหวานเฮลบลูบอย ครูใช้ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวใช้ 2 ช้อนโต๊ะพอค่ะ ในส่วนของวุ้นแดงทับทิมไม่ต้องให้หวานนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำน้ำกะทิให้มีรสชาติหวานเอาตามชอบเนาะ น้ำสะอาด ใช้น้ำสะอาดทั้งหมด 800 มิลลิลิตร เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกมาแช่ผงวุ้นกันก่อน นำน้ำสะอาดมาใส่ลงในหม้อที่เราจะใช้ต้มวุ้นเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดนะคะ ใส่ผงวุ้นลงไป เราจะแช่วุ้นไว้ประมาณ 10-15 นาที ให้วุ้นอิ่มน้ำ ถ้าเราไม่แช่วุ้นไว้ตอนที่วุ้นเซ็ตตัวออกมาอาจจะคายน้ำได้นะคะ ดังนั้นก่อนต้มวุ้นต้องแช่ให้วุ้นอิ่มน้ำก่อนนะ ใส่ลงไปแล้วก็ให้คนแบบนี้ค่ะ คนเพื่อให้ผงวุ้นละลายนะ คนเสร็จแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที อันนี้เพื่อความชัวร์ครูแช่ 15 นาทีแล้วกันนะคะ ตอนนี้เราแช่วุ้นไว้ครบ 15 นาทีแล้วนะคะ นำมาต้มได้เลยค่ะ ต้มวุ้นโดยใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงไปเดี๋ยววุ้นของเราจะไหม้เนาะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟอ่อนมากนัก เพราะเดี๋ยววุ้นจะไม่แข็งตัว ให้ใช้ไฟกลางค่ะ ใช้ทัพพีคนเพื่อไม่ให้วุ้นไหม้ติดก้นหม้อ พอน้ำร้อนน้ำเดือดให้เรายกทัพพีขึ้นมาดูแบบนี้นะ อันนี้ไม่มีเกล็ดวุ้นติดอยู่ที่หลังทัพพีแล้ว แสดงว่าวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว นำน้ำเฮลบลูบอยมาใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็ให้ตักทิ้งค่ะ วุ้นของเราจะได้ใสนะคะ ต้มแล้วก็คนต่อไปอีกประมาณ 5 นาทีค่ะ เมื่อวุ้นของเรามีความหนืดประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ปิดไฟแล้วยกลงไปเทใส่ถาดเลยค่ะ
ตอนนำวุ้นมาเทใส่ถาด ครูใช้กระชอนตาถี่กรองวุ้นแบบนี้ค่ะ กรองเพื่อเอาฟองอากาศและสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ออกทิ้งให้หมด เนื้อวุ้นของเราจะได้ใสน่ารับประทาน ถ้ามีฟองอากาศหลงเหลืออยู่ ให้ใช้ทัพพีกดแบบนี้เพื่อให้ฟองอากาศแตกหรือไม่ก็ตักทิ้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็วางพักไว้ให้เย็น เพื่อให้วุ้นของเราเซ็ตตัวนะคะ
จากนั้นเรามาต้มสาคูกันต่อเลยค่ะ วันนี้ครูจะบอกเคล็ดลับ ต้มสาคูอย่างไรให้สุกดีทั่วทั้งเม็ด ใสวาว ไม่เป็นตากบนะคะ ขั้นตอนแรกให้เรานำน้ำมาใส่ในหม้อค่ะ ใส่ให้เยอะหน่อยนะคะ อันนี้ครูต้มสาคู 200 กรัม แต่ครูใส่น้ำประมาณ 1 ลิตรครึ่งค่ะ นำน้ำมาตั้งไฟเลยค่ะ เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเรานำสาคูที่เตรียมไว้ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นำไปล้างก่อนที่จะนำมาต้มนะคะ
นำสาคูมาใส่กระชอนแล้วเปิดน้ำ ล้างแบบน้ำไหลนะคะ อย่าล้างแบบแช่ เดี๋ยวสาคูจะจับตัวกันเป็นก้อน ล้างเสร็จแล้วนำไปต้มเลย เทสาคูลงไปต้มในน้ำที่กำลังเดือดเลยค่ะ จากนั้นให้ใช้ทัพพีคนเพื่อไม่ให้สาคูจับตัวกันเป็นก้อน
ต้มต่อไปจนสาคูของเราลอยขึ้นมาประมาณนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ไม่ต้องใช้เวลาต้มนานค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ปิดฝาพักไว้อย่างนี้เลยค่ะ เราจะปิดฝาพักไว้
เพื่ออบสาคูไว้ สาคูของเราจะได้สุกและก็ใส ไม่เป็นตากบ ที่สำคัญคือไม่เปลืองไฟด้วยค่ะ ครูใช้เวลาต้มประมาณ 10 นาที ใครจะใช้เวลามากน้อยกว่านี้ขึ้นอยู่กับแรงไฟของแต่ละคน แต่ให้สังเกตสาคูนะคะ คือต้มให้สาคูลอยขึ้นมาเป็นแพแบบของครูค่ะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ตอนนี้ปิดฝาหม้อพักสาคูไว้ก่อนนะคะ ต่อไปมาเตรียมในส่วนของกะทิกันค่ะ วันนี้ครูใช้กะทิกล่อง 600 มิลลิลิตร น้ำมะพร้าว 400 มิลลิลิตร ใส่เพื่อให้กะทิของเรามีกลิ่นหอม ใครไม่มีใช้น้ำสะอาดแทนได้ เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 200 กรัม ในส่วนของน้ำตาลทรายใครชอบหวานมากหวานน้อย เพิ่มลดได้ตามใจชอบเลยนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนครูใส่2ลูก ใครชอบมากชอบน้อยเพิ่มลดได้ตามชอบเลยนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วนำหม้อมาตั้งไฟเลยค่ะ จากนั้นก็เปิดไฟกลาง ใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เกลือ คนให้น้ำตาลและเกลือละลาย และรอให้น้ำเดือด พอน้ำร้อนน้ำเดือดใส่มะพร้าวลงไปค่ะ คนให้เนื้อมะพร้าวโดนความร้อนทั่วถึงกันนะคะ และตั้งไฟรอให้น้ำเดือดขึ้นอีกครั้ง เนื้อมะพร้าวจะได้อ่อนนุ่ม พอน้ำเดือดใส่กะทิลงไป ใช้ทัพพีคนให้กะทิเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆ ขั้นตอนนี้ให้เราลองชิมดู ถ้ายังไม่ได้รสชาติที่พอใจ ก็ให้ปรับเติมได้ หวานมันเค็มนิดๆ กำลังดีสำหรับครูเลย ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มแล้ว ต้มต่อจนกะทิเดือดปุดๆที่ขอบหม้อแบบนี้ ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ไม่ต้องรอให้เดือดพล่านนะคะ เดี๋ยวกะทิของเราแตกมัน ขนมจะไม่น่ารับประทานค่ะ อันนี้ใช้ได้แล้วครูปิดไฟยกลงเลยนะ เสร็จแล้วนำมาพักไว้ให้คลายความร้อน ตอนนี้วุ้นที่พักไว้เซ็ตตัวแล้ว นำมาตัดแบ่งออกเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดลูกเต๋ากันเลยนะ ตัดเสร็จแล้วครูใช้พายแซะออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะ นี่ค่ะวุ้นของเรากรอบกำลังดีเลยนะคะ สวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ แซะออกมาเสร็จแล้วครูนำมาใส่ชามพักไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วมาดูสาคูที่เราต้มพักไว้กันต่อเลยนะ เปิดฝาขึ้นมาดูเลย สาคูของเราสุกทุกเม็ดใสวาวไม่เป็นตากบ อันนี้ใช้ได้แล้วเดี๋ยวครูนำไปล้างเลยนะคะ อันนี้ครูปิดพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าของใครเปิดขึ้นมาดูแล้วไม่ใสวาวแบบนี้ ให้ต้มต่ออีกประมาณ 5-10 นาทีนะคะ นำสาคูมาล้างเพื่อเอาเมือกที่เกาะติดอยู่กับเม็ดสาคูออก สาคูของเราจะได้ใสน่ารับประทานแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะสาคูของเราใสทุกเม็ดไม่มีตากบเลย นำสาคูมาใส่ลงในวุ้นแดงทับทิมกันเลย นำกะทิมาใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย กลิ่นหอมน้ำมะพร้าว สาคูก็ใสกิ๊กกำลังดี วุ้นทับทิมก็สีสวย ได้เวลาตักชิมแล้วค่ะ สีสวยกลิ่นหอม น่าทานมากๆเลย ก่อนชิมให้ดูชัดๆอีกครั้ง นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลย ครูชิมเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กะทิหวานมันเค็มนิดๆกำลังดี ส่วนเนื้อวุ้นก็กรุบกรอบและมีกลิ่นหอม แป้งสาคูก็สุกกำลังดี มีความนุ่มหนึบ ส่วนตัวเนื้อมะพร้าวอ่อนก็เพิ่มความนุ่มหนึบและความอร่อยให้กับขนมยิ่งขึ้น ทุกอย่างรวมกันลงตัว อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมสุดๆเลยค่ะสูตรนี้ คลิปวุ้นทับทิมแดงสาคูมะพร้าวอ่อนก็จบลงแล้ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดา ในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ